สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีตอนหับเข้าสู่สอ่อ,อ,องสาวอลิตาผมยาวสวัสดีอลิตาสาวผมยาวจะคล้อง่องเองเชิงว่าตอนนี้เราซองคนเดินทางมหาหอดอันคัวห่วยปากกระดิ่งเลยเนาะคัวปากกระดิ่งโมแม่นต์โมเมนต์ห่วยครัว,ว,วนำ้ำปากกระดิ่งเชิงว่าอลิตาคนในหอดซีฮาร์ปีเลี่ยเยนาะบ่ได้กลาบปาก ก็เลยสิเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางของพวกเราสองคนเนาะเขากับ่เคยเดินทางไกลระหว่างเขากับอลิตะเนาะเคยไปแต่สวาเนคเขตหอดตลอยลักแล้วกับเพื่อนเนาะมณีไดไปเยี่ยมย่ามบานเกิดของเมตตาบานของอลิตะเองแะละเออว่ามียังน่เพิ่นสิไปเล่านะว่าอลิตะนั้นตอนอยู่ปากเอ้ยปากซันเออ ว่าเพิ่นมีคิดดื้อสำเด็เนาะ <G ül> ไปตามเพิ่นเนาะเพิ่นว่าจะคือต่างประเทศได้เพิ่นอะไดำดำเห็ดแคลวชวกดำดำตาลโลโลหัวกุดกูยังยองมาอยู่ทายบรรยากาศไป,ไปเลยทุกคนนี่เสร็จทายขายคู่ก่อันนี้แมนหอดอันนี้แล้วเนาะหอดปากระดิง่งจอดคั่แล้วเนาะเขาก็เลยเปิดคลิปเนาะเพราะว่าเขาทายมากกับซีทีห์คลิปกันเนาะอีพีนี่ครับจะเป็นอีพีที่ซีทีห์เลยมาจัก เขาถ่ายไหวถ่ายไหวเนาะเพราะว่ามันบัตรถึกร้อนะพวกเราเห็ดยังกระได้ตอนกินข้าวผมได้ถ่ายปอนกันข้ารถ <c oughs> นี่หลานทานแชรเบิ่งนี่กินไกม่มดเปโ็นตโู้เลยพี่น้องเลยนี่นี่สื้อมาเ <c oughs> จ็ดปีแต่กินเองละปีงหนึ่งซื้อมาเ <c oughs> จ็ดปีงอดบ่ไรเนาะเขาก็อยากกินคือกันย่องชอบกินไก่เชโนบาย เส้นทางมันแบบแคบๆแล้วก็แบบตึมตันจนหมายร้านเราเพราะว่าตีนผู้เด้<า>ใน<ห>เอล,ลิตาขับรถเพราะว่าคอยนั่งเสมอเลยก็นเนาะเพราะว่าคอยหาจะกินยังว่าคอยกินหนักยังนั่งตัดคลิปเพราะว่าคลิปเอลิตาเอาล้มเลยดิทางเอฟซีเบิ้งว่าเขาไปใส่ซองต่อซองหนึ่งต่อหนึ่งนะบอกผิดเขาไปกันหนึ่งต่อหนึ่งต่อ ป่าดงพงไพหลักสถานีครับคือจะอย่างไหนว่าจะถึงทางมันจะเป็นแบบนี้เนาะจหอดแต่โดนแล้วทางมันคุมได้มันมีเส้นทางเัินแบบว่าเขาแปลงเขาเห็ดไหมข้าวเขาเห็ดไหมเขาวปั้บพุ่งว่าวสารห้องก็บเรเคยรอปักสันเนาะเขาจะถ่ายคลิปให้เต็มใจเลยนะสมใจเลยจะไปรออแบบสมใจเลยสมกับการที่มาเที่ยวเนาะ เอากระต่างอยากมาเที่ยวแล้วกระต่างมาเอาวัฒน์เมทาของอลิตตาชาพรมทองอันนี้ไก่เลยนาะพูดเนาะจะออมไปพูดหน่อยนะก่อนพูดหน่อยนะบอกว่าเอออยู่นี่เนาะนี่เนาะอันนี้จะหอดันครัวอะไรพี่น้องเส้นทางมันแบบว่าเส้นทางมาจากน้ำม้อยหนึงแล้วก็ใช่เฮเบิ้งบริเวณที่โคงแห้งที่แบบว่า หมักเกิดอุบัติเหตุร้ายนะแต่เดี๋ยวนี้เขาเจะแปลงเป็นแบบว่ากลุ่มกวงเลยแต่ก่อนให้แคบๆนะเออเขาจะไกลนะกกลโค้ดเกิดอุบัติเหตุร้ายเสียหาเบิ้งดอก เต็มเนาะนี่นี่บนโค้งนี่เฮนี่เขตนี่แหละที่แบบอันตรายสุดๆแต่นีเขาจะแปลงทางนะโค้งอันตรายอันนี้โค้งเนี่ยทางกระเบืออันเพ่นีรเนาะเพราะว่าแถวนี้เขาเจริญตีนผู้เด่น้องเด้อเมือนป่อันเดียวกันพุ่นตะพุ่นบ่ะอ่ะจะพ่อจะบวชเฮนท่าเป็นสุสานิบนเกิดอุบัติเหตุลาย ค่อยๆไปเอาไปเลยไหมนี่ดีน่สุสานนี่เห็นบ่อยพี่นี่เป็นสุสานเป็นธาตุเป็นธาตุที่แบบว่าเสียชีวิตในการเกิดอุบัติเหตุเละพระเจ้าบอกเอามาบ้านขนาดเนาะพระเจ้ายานแบบว่าวิญญาณหรืเอยยัง กับทางแถวนี้แล้วก็เฮ็ดสุสานหรือว่าเฮ็ดธาตุให้เขาก็ผูกอันนี้นทางน่าจะเป็นบ้านปากกระดิง่งนี่ปากกระดิง่งนี่บ้านนี่บ้านปากกระดิง่งนี่ไปไทางปากกระดิ่งใต้เออไปทางน่าจะเป็นฝั่งไทยเนาะทางเขาเคยแบบเห็นในเต็กตอกเ<ม>ขาลดความมาทั้งนี้เขามาถ่ายลงเต็กตอกนี่อะไยัง,น,น,งนั่งปากกระดิ่งเลยวันี้นั่งปากกระดิ่งเล่นนี่ อยู่ตะบิดแถวนะี้เนาะยังเงืออยูยงงอ่อุกบาตตบบล็อก <laughs> นี่เป็นเชปันเป็นหน่วยฟอกหน่วยฟูไป,ป,มปหมดแหละมันบอกว่าสีหอดโปรเจมโม่น้อยอยังประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละห้าสิบหกสิบะเออประมาณนี้ละปากสัน อ๋อประมาณ3โม4โมงว่จ๊ะเดินนี่2โมงเขินประมาณเพราะว่าเ้า,<อ>าค่อยๆไปน้องไฮอลิตาค่อยๆไปน้อทางคมอลิตากระชินขับขับบอ่อบุกิงไปได้หน้าทางไกลไจะหน่อยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรคับแอปเขินขับจะหูเหือนไปขับเรืองะไรนะจะเป็นคนคอยพาคอยไปก็ได้บันทึกการเดินทาง ตตาเอาย้อนตนแตย้อนนมันมีรถตั้งขาเอาลีก็ได้ยานเดี๋ยวผูเดี๋ยวผมตนองคูนะมีแต่ผู้แต่พาเลยเถอ ไกลเชียงหงษและนอนทุกคนซึ่งวายังอีก3ากิโลเมตรเอ้ยลกักกรถือกะถือต่อกิโลเมตรกิโลลักเอ้ยถือเป่าหลังจากที่เดินทางมากับประมาณ400 400กว่ากิโลเนาะบ่หอดรงนั้นาะ300กว่า380สิบ่ปาประมาณนี้แหละเฮาก็ได้ไปแทกเบิ่งงนาะว่า ลักอันนี้เท่าได้เนาะเห็นยูดอกดักลักกิโลว่ามันเท่านั้นเท่านั้นแต่บกูเกินแมปกันยังอีกสามสิบห้ลักคุ้มเยอะมากคุ้มหลายเนาะเขาก็แวะถ่ายคลิปในสบอหอแล้บปันนี่แวะอยู่ในตะแคงฮะถ่ายคลิปอยู่ในแค็มคองที่ถ่ายบันทึกไปนี่และแบบนี้แหละว่าผมมียังเห็ดเลยดิไปเอซไปน้าแล้วปัน,นี่ไปใช่กันไ คุมกละไลปากสัน้นสามสิบห้าลักนี่ดิบเห็น <c oughs> ด <c oughs> อกอาริตาครับมากับประมาณอันนาเลยอันน,น,นั้นก็เป็นฝั่งไทยน้ำยังเลยน้ำคลอง เป็นลำคลองนะนี่ฟังน่าจะเป็นบึงการนั่นแหละ <żej. S 1> จังหวัดบึงการการฉีดหอ้วทุกคนยังอีกสิบปลายักยังอีกประมาณสิบปลักก็ะหอดแล้วิาถ่ายตัวเมืองให้เบิงเดอแล้วเราก็หอดประตูบ้านของมลิตาเราก็จะปิดปิดคลิปแล้วก็ถ่ายใหม่อ <i> ันนี้กจะข้ออันนี้กจดบดอินอินบดเทียไปใช้ทางนได้ปะ เอาหินจากอันพูหรือเปล่าแม่ตีหินเขาระเบิดเอาเลยเบิ้งเส้นทางนี่เชื่อเบิ้งปารถอันนี้งามแหงลี่รถอันนี้ลายคันแหงนี่เรียนคุยเสือตัวใหม่ตั้มตั้มกึกกึกไก่สิได้เห็นน้ำมาเทาของอริตาเลยอริตาก็บขี้นนอนลราบ่ ลาโซมาคือบัวบกับบัวบกครับประธานแถวนี้มันจะเป็นบริเวณที่เขาจะหมักไายอ้อยเพราะว่าเขาจะปลูกอ้อยหลายจะบลูกแม้นะเขาสั้นไว้นะอ้อยเนี่ยนะเออเจ้าเชวาอนเจ้าเชวาอนอีกย่างก็ะไว้กับโบแม่น่นอันนี้อะไรเขาเอินว่าอ้อยเขาหมักซันไว้ไม่ต่อยนะทุกคนอ้อยแล้วก็ส้มจ๊กส้มป้าจ๊กส้มยังไ มันถึกการเดินทางของเราทั้งสองคนพิดกันนำทางคอยคอยคอยค,อย,คอยหาผูกผูกมาขับเองนี่มะยอกหยอกอยไมาหายได้เว้ยแก้ว,แ,วแถวนี้เขาจะมาปลูกปลูกอ้อยเจ <c oughs> ้ากูเขาจือปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกซ่าจือตอนนัน ซาปุกยาปุกยาจะพผื่อแบบเขาจะเอาเป็นบดตักแหงเป็นยาสูบรนะโอ้หแล้วนะยาบันแพงยาบันแพงวะจากยาบรรเทงจากยาเส้นเขาเยาเส้นมันเป็นใบเป็นใบเขี้ยวๆเขาจะเป็นตักแหงเป็นบ้างซอยเลยวเป็นตักแหงโดย,นโดยขนมโดยโดยโดย,โดยบัวหอดจ้าเตือยสอง EP เลยสอง EP บัวหอดจ้าเตื่อนี่ปลาปลากล้วยสี่ใบมัดน,นะ อ๋อยังบ่ฮอดปักซันเนาะแต่เมืองนี้ฮอดแล้วบ่างเซนในเมืองอะไรยังยังอ,อ,อยู่ตัวเมืองไหนคะเมืองปักกะดิ่งเออเมืองปักซันติตัวนี้ไม่ใช่เลยตัวเมืองไงปักกะดิ่งเออถ้าเบิ่งก่อนแน่ผนลงนมาจากการบ่ลงบ่ลงเบิงปักกะดิ่งเฮา่เป็นกาย้เาเบิ่งก่อน ทางมาันจะคุ้มๆเนอะอันนี้เข้าวท้มช <ๆ S 1> ื้นขา้าวผสมนี่ปะนี่ๆๆ,ๆข้าวโป่งยังะปลูกอันโตเขาบอกอะยาฮะเมน <EN>. เมน <EN> ชัวร <EN> ์เมนคือหูฮองเคยมาจืดโอเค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 แล้วก็กล้วยเนาะโอเคนี่มีอ้อยและนี่ก็ภาพกล้วยค่อยๆๆโอเคโอเค โอเคโอเคโอ้โหมีมาขวโอเคน่ยโอ้เบิดโอ้ไปเบิดอ้อเมืองฮานเนาะโดยนหน่อยนึงท่านี่อยู่เนี่ยโอ้โเบิร์ตปี2อ1พันทมาตอนนั้นนะทุกคนตอนนี้เอาหอดบอนทางเขานั่นเนาะหอดเสริงว่าประตูเนาะซ้มเสยปีซามาคีมิตรภาพลาาเวียดนามอย่างสุดใจ เขากระตูเมืองบอริคัมไซเนมพูทธนาจ้าบปต้องเนมพี่ประตูนี่ขอมาหอดเคยอยู่บ่อเคยมาอยู่แถวไหนอยู่แถวลักซีอยู่ซัตซัตอันนี้คาสุมซุนคาสุมมี่าันนี้คาสุสถานที่ท่องเที่ยวทำแกปผู่กูผู้กูโอ้โหเราเคยไปเราเคยไปในเรื่องทางนี้เลย เราสิไปทุกยอดทุกมุมเทวนี้มือ่อมืออันอื่นก่อนมือหนากนนาานก,ก่อนเดินหนีเอาเดินทางไกลนอนอะไรเมื่อไขี่หานเมื่อขักรถเมื่อเท่าไม่เท่าเากินป้งไก่เดียวแม่หร่เมื่อเท่าเมื่อเท่าเนลากินปีงไก่ก็นอนไปน้อง ยังยังเอ้าน่าจะมีปากปากสั้นมันเป็นมันเป็นน้มโตกลงวะเมนเดจเออมันก็สั้นนั่นแหละปากสั้นก็บอาได้แต่มันสั้นอะไรอะไรแถวนี้เนาะติดกับบึงการบอกได้ว่าเขาเห็ดครัววะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปครัวมีตะพาเอ้ดคือหูนี่ได้ผ้ทถาไม่ถาวรเดียวหูไอ้ผ้าถาวรผาถาเจ้าพาขี่รถเนาะ C S C นี่จะเป็นเมืองปากสั้นเนาะ สุดท้ายเราก็ถึงถึงจนได้แต่ยังบ่ฮอดตัวเมืองเนาะจะน้อยบ่ิ๊กอ่หาก็ทางเข้าเซ่อที่ผ่านมานี่ยสุวรรณีเห็นประมาณสามบทเลยโอ้ยอยู่ปักเช่ก็มีมาอยู่แขรงได้ก็มีส่วนนี้ีั่นเห็นทางโซนอะไรมันเป็นบริษัทใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเัาคือเลือกับเบื้องหนึ่งัวหลายสายดีเขาเอาไปไปแต่โบกับเบื้องคู่ก็ค่อย แม่บอฮัลโหลคุณแม่หอดเลยลูกหอดแล้วหอดโดนแล้วอ่าหอดหอดาปากเข่าปากสั้นเมื่อกี้นี่นี่แต่ยังไม่ได้หอดเทืานไม่ได้หอดในถาวบอะแม่ก็สิยหอดแล้วหอดบังกันนะนะประตูนะประตูปากสั้นนะหอสุวรรณีบอ๊ะหอดสุวรรณีนี่หอดสวรนะแม่เฮ้ยไปเจอใ ถ่ายนี่ดว่าถ่ายถ่ายอยู่นี่สบายดีม่้งแกทา่มท่าไม่ถ่าก็แถวัวแถวแถวแถวนิ้วซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสาขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสอีก2กิโลเมตรสองกิโลเมตรสองกิโลห์ถ่ายได้หาหคลิปแล้วมึงนี่นะ

น้ำสั้นเลยขวน้ำสั้นนี่บอกทีว่าเป็นน้ำ,นนำสองซีเมื่อะะในในขอตัวเมืองปากสันเลยทุกคนเด้อเฮ้ยเลยบอกเฮือนาหาันกสที่มีพนะายุในนี้เฮือนนั้นแม่ ปัญหาสัน่นนี่นะเจ้าเม,มืองปักสันพี่นอ้อทงนาากับตลาดมื่อน้านแล้วทุกคนทอเซีนเฮคลิปมาหลอะตลาดปักสันเออมาหลตลาด,ลาดเอามืเพื้นหนึ่ง <c oughs> นี่ทางตลาด ตลาดปากชันพี่น้องก็จะเอาขายแทนนึง ตอนนี้เฮาไก่สีหอนแล้วเนาะน,นไปนไเลย,ยไ <ป S 1> หมอ่ะโกเลยไปอันนี้จะเป็นไฟแดงที่สองอลิตาว่าทางนี้ทางนี้เนาะทางนี้เป็นทางกันไปนี่อยาอา่างกับซิงคง์หวังไปทางนี้ก็ได้ไปซิงค์วงไปทางเสร็จนั่นแหละครับไปซิงค์หวังนะ่ะนี่ ก็เขายังสิมาอย่างในส่วนจอหนุ่มเว้ส่วนถัดกันสซนเนาะส่วนจอหนุ่วนซสาต<อ>ีมีอะไรเสียงเก่าโอ้เด้แมนแหละบอมแมนส์ไก่เลยทุกคนอันนี้คือเมืองปากสันเอ่อส่วนอันู่มเด้ ทางของกไเ่าะเละแหละลไทยากระหอดโทาหวก็โอเคครับเลยืนเตนเลยว่าเรื่อกระหอนัอันน้นตงีครับอันนี้ชืนน่อว่าน่อันตัวหาพูดนตัวน,ตนี้งเียนอเลยทุกคนตืเต้น ไปมาเองนะแต่เลยเชื่อพ่อเมพามาวันนี้มาเองมาม, <laughs> มากาแฟน,นี่วน,นเก่าจากอ,น,น,น,อ,อน,นุตอาาน้องมาขี่รถที่บินมันเป็นผูอยู่ทงอ่ะขี่รถทีบลงมาไข่แต่บงเป็นภู้ขี่ถ<น>ะแม่ถี่แลาได้เนถีบแล,ล,ล,ละโอ้เ <laughs> มืองปักซานเราเคยมา ทางของกะต้อยที่ว่าเราซอยในแถาเวลาโอนเงินมาาือไปซอยนี่นี่นี่ใช่เหือดอันี้นะฮะอ้นไหนอันไหนันนี้เอออันี้่ี่ทุกนอันนี้เหือนหอกเมเนี่เขาไปจะบบเห็นเหือนนี่ยินบอก เนมเข้าไปจนโบเห็นเฮือนเห็นต่ป้าย์บอซ่าถอดแล้วถอดแล้วถึงแล้วทุกคนของก็บเรเคยมาจะเถออันนี้ห้องบรราการที่หบอซ่าอยู่นะใครบอซ่าบอซ่ามันน้องทิพย์กับอีแมะน้องพวกน้องแม่ก็ว่าบ่บ่แม่านี่นี่ใช้ฝน

เมนอะไรบ่มีบ้ามีหกผลิตตะพันโบโบ,บบอีบยังข้าวใแบบทางนาชนาลดทางนี้ปาลิตื่นเต้นเลยค่ะทุกคนฮอฮอดเพือนแล้วเนาะเดี๋ยวฮอสิปิดคลิปไว้สำนีเลยท้าเบิ่งต่ออีพีใหม่เนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามเลยครับชมคลิปอลิตาสาวผมยาวอะไรก็ส่องเขาเลยลงไปได้ ไม่ต้องปิดต่อไหมมันยาวคนเลยตอนนี้